แล้วชีจะฆ่าหมาจริงไหม
ฉันเป็นคนรักหมาบอกบอกอ่ะ
แต่หล่อนแต่งเป็นคูเวลล่า
แต่เราก็ชอบหมาเหมือนกันถ้าหมาก็จะถาม
อ้าว
อ้าว
ฉันก็ตอบ
ออบเถียง
อ้าว
จบ
พี่ฟ้า
I will get my drink on tonight. I'ma get. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
Cruella de Vil Cruella de Vil ไหนล่ะลูกหมาข้าอยู่ไหนอานิต้า ลูกหมาอยู่นี่หรือเปล่าลูกหมาอยู่นี่หรือเปล่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะวันนี้ตูนจะมาแต่งเป็น Cruella de Vil ซึ่งในช่องของตูนเนี่ยตูนทำการแต่ง Cruella de Vil ไปแล้ว1ครั้งเป็นเวอร์ชันการ์ตูนนะคะที่แต่งกับพี่นุ่นนบรักเนาะแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าหนังเนี่ยมันกำลังจะเข้าเร็วๆนี้ก็เลยตัดสินใจอยากทำหนึ่งลุคค่ะที่มีใน trailer นะคะเป็นลุคนี้นั่นเองจะบอกว่าลุคเนี้ยเป็น Queen of Garbage เลยก็ว่าได้แต่ว่า Queen of Garbage ตัวจริงคือดิฉันค่ะในวันสงกรานต์คือแบบนี้นั่นเอง เอาเป็นว่าลุควันนี้ เราเป็นลุคที่แบบ evolution มาจากวันที่เรานอนกองขยะแล้วกลายเป็นแบบว่า สุดสวยเซ็กซี่ซูซ่า <laughs> ไป Cruella ปี 2021 นี้นะคะก็คือทำการแบบถ่ายมาเนิ่นนานมากกว่าจะได้ฉายจริงๆคือจะบอกว่าที่ต่างประเทศเขาได้ฉายแล้วซึ่งประเทศที่ยังไม่ได้ฉายแล้วก็เกือบจะได้ฉายแล้วเนี่ยก็คือประเทศไทยแล้วก็เขาก็เอาออกจากโรงไปนะคะตอนนี้เหมือนแบบว่ามีข่าวว่าจะได้ฉายใน Disney Plus อะไรประมาณนี้มั้งจริงๆคือจะบอกว่าเห็นไหมมันก็เข้าไปสู่ที่อะไรอีกรบหคอีดอถ้ารัฐบาลดี
อืม
เราก็จะได้ดูหนังไว มันโทษใครไม่ได้นะ Cruella เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆในเรื่องของ sense แฟชั่นด้านแฟชั่นต่างๆแต่ว่าเขาทำอะไรเขาทำสุดโต่ง
เออ นี่
อืม
เขาทำสุดฝีมือเขาทำแบบเขารักแล้วเขามุ่งไปตรงนั้นเลยอ่ะถูกไหมล่ะเขาเป็นคนที่หาตัวเองเจอได้อย่างไวแต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีแล้วก็คือตามอันนี้หมายถึงตามบทประพันธ์ที่เขาแต่งมานะคะคือเขาเอาแต่ใจตัวเองโมโหร้ายแล้วก็วีนแรงอยาก
ไม่คือมันไม่ใช่แต่ตัวเองพอตัวเองมีโกอะทำเอาแต่โกอย่างเดียวไม่ส่งคนรอบข้าง
อ๋อเป็น feel แบบว่าเหยียบหัวคนอื่น
ใช่ถึงเป็นเพื่อนที่รักมากนะก็ยังแบบมุ่งแต่ตรงนั้นอะต่อให้เพื่อนเจ็บตัวเองก็ไม่สนเนาะ
อืม
อันนี้เหมือนตูน
เอ้ย
เออใช่อันเนี้ยเหมือน
ฮะ
มุ่งไปแบบให้ถึงจุดหมายก่อนพอถึงจุดหมายแล้วค่อยแบบกลับมาแบบปลอบประโลมอีก
เออ แล้วชีจะฆ่าหมาจริงไหม
อันก็คือตามการ์ตูนอะคือจะฆ่า
จะเอามาทำเสื้อเหรอ
ใช่แม่
ฉันกลัว
คือเอาสิมามันหดหู่
อืม
ฉันเป็นคนรักหมาบอกบอกอะ
แต่หล่อนแต่งเป็นคูเวลล่า
แต่เราก็ชอบหมาเหมือนกันถ้าหมา
โอ้แล้วในหนังมันจะเหมือนในการ์ตูนไหมอ่ะ
พูดเดอทำไม <laughs> แกมาจากไหน มันอันนี้เหมือนไม่เหมือนไม่รู้แต่ว่าที่ไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมาเขาบอกว่าเป็นเรื่องตอนกำเนิด Cruella แล้วอาจจะได้เห็น Cruella ในตอนที่แบบ part เด็กจนโตปะ
แล้ว เราอาจจะได้รู้เหตุผลว่าที่มาที่ไปของแต่ละเรื่องเป็นยังไงหรือเปล่า
เอออันนี้ไม่รู้ใครรู้หรือว่าแบบแอบดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาเมนให้ฟังกันด้วยนะคะ
เออ แต่ถ้าแอบดูแล้วคือไม่รอดนะเพราะว่าเว็บเถื่อน
แต่แอบดูแล้วไม่รอด ไม่รอดไม่รอด
แต่คือเนี่ยเป็นคนชอบอ่านเว็บฝรั่งไงเขาจะ
อ่า
spoil
ไอ
แบบเนื้อหาใช่ไหม คือนี่ก็เลยไปอ่านแล้วรู้ว่าอ๋อ ที่นั่งทำแต่ละอย่างในการ์ตูนอ๋อมันมีเหตุผลมา support
อืม
หรอ
เออ
อ่ะอย่างหล่อนเนี่ยเป็นกระเทยเหตุผล support คือ
ฝันสูงสุดของฉัน เป็นพี่บอยตีชรา
ฮะ
เป็นได้ตอนนี้ก็เป็น
เพราะฉันคง
รบกวนลบชื่อบอยออกด้วย
เพราะฝันของฉัน
พูดดมอะไรไปเรื่อยนะเดี๋ยวจะถลกหนังของจริง
ฮะ เราเป็น Cruella นะ
เดินดมประตูดมอะไรไปเรื่อย
ซึ่ง makeup ของเราวันนี้นะคะใน scene ของรถขยะเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบพรั่งพรูในเรื่องของกากเพชรมาก
เออ เออ
นะคะแต่ละชุดที่เราเห็นใน trailer แต่ละอันเนี่ยน่าติดตามมากนะเอิร์กคือตูจะบอกว่าเขาคงมีกิมมิคของแต่ละแบบแต่ละแบบไปว่ามันจะเปิดตัวอะไรแบบไหน
ใช่ เออ
คือจะบอกว่ามันอลังการมากจากที่เราเคยดูการ์ตูนเนี่ยเขาจะใส่แต่ขน fur ขนสัตว์แต่ว่าในหนังเนี่ยเขาทำอะไรที่มันเป็น
ใช่
street style หรือว่าเป็น
คือ
punk style ที่มันแบบมีความเป็นเอเลี่ย
แต่ว่าทั้งเรื่องมี inspiration มาจากคนเดียว
ใช่ inspiration มาจาก IG เอลี่แบคคอบบ้า
เออ
ตูจะไม่เขียนคิ้วนะคะลุคนี้ก็นั่นแหละเราใช้คิ้วเป็นบล็อกตาไปเลยเป็นหางหงอย่างนี้อ่ะเอาจริงๆเลยหล่อนคิดว่าหล่อนเปรียบเหมือน villain ตัวไหนในดิสนีย์ตัวร้ายตัวไหนในดิสนีย์
ขอนึกก่อนตัวร้ายเหรอ
ตัวดีมั้ง
มาเลฟิเซนต์
อยู่แล้
เพราะอะไรยังไงเล่าสิ
ว
ทำไมหล่อนถึงคิดว่าหล่อนคือมาเลฟิเซนต์
เพราะว่าหลังได้ดูที่เป็นภาคหนังแล้วอะอะไรที่มันเผยแค่ด้านเดียวการ์ตูนเนี่ย
เออ
มันเผยแต่ด้านร้าย
เออ
คนก็รู้อุ้ยคนก็เกลียดตอนเด็กแล้วก็เกลียดเนาะ
ฉันถามว่าเราอยากเป็น villain ตัวไหนไม่ได้บอกว่าฉันไม่ได้บอกว่า
ฉันร้ายแต่ฉันมีด้านดี
หล่อนเป็น villain ตัวไหนที่มันดีที่เป็นคนดี
แล้วถามทำไมว่าอยากเป็นตัวไหน
ก็ฉันถาม
อ้าวฉันก็ตอบ
อ้าว ออกเถียง
อ้าว
จบ
พี่ฟ้าเขาถามเราต้องตอบฟังเราต้องถามได้
เนี่ยคือคุยรักของจริง
อ่ะ
เออเอาแต่ใจทุกอย่าง
อ่ะ ตอบมาเลยอ่ะตอบมาอีกอ่ะ
ฉันแบบมารีพิเซนต์
เพราะเหมือนกันตรงไหนมันคลิกกันตรงไหน
คือร้ายนะโกรธสุดๆแต่ก็ยังรักออโรร่า
อ๋อ
เข้าใจปะคือต่อให้ร้ายแค่ไหนแต่พอมันเป็นเด็กปุ๊บมันคือสิ่งที่เราต้องร้ายไม่ได้
อ๋อ
เราต้องมีหน้าที่อย่างเดียวคือ
หมายความว่าอะไรแล้วในชีวิตหล่อนในชีวิตรอบตัวหล่อนมีคนชื่อออโรร่าเหรอ
มี
ใคร
เคที่ลูกสาวฉันเอง อะไรมาตึง
เอาดีๆเอาจริงจังแล้วอ่ะ
เอาจริงนะจริงนะ
เออขอจริงจัง
เอาจริงนะเอาจริงเลยนะ
เออ
ฉันเป็นมาริฟิเซนต์
ฉันเหนื่อย
เอาจริงนะฉันเป็นมาริฟิเซนต์อ๋อไม่ฉันเป็นนี่ดีกว่า
พอ ป้าช่วยด้วย
ฉันเป็น แม่มดที่เสกให้เจ้าชายกลายเป็นเจ้าชายอสูร
อ๋อเพราะอะไร
เพราะอะไรไหม เพราะว่าฉันเนี่ยจะไปกำจัดทุกคนที่มองคนแต่ภายนอก
ยังไงนะ
คือเหมือนเจ้าชายเนี่ยมันก็มองแต่คนสวยใช่ไหม
เออ
บิวตี้เหรอ
เออ
ใช่มันให้เจ้าพวกผู้หญิงมาเต้นรำกันเป็นร้อยคนแล้วพอฉันเข้ามา
ฉันบอกว่านิสัยหล่อนคลิกกับตัวไหนไม่ใช่ว่าหล่อนเป็นตัวไหนหล่อนเป็นของที่ว่าพิงใคร
เออ ใช่นิสัย อ่ะฉันเล่าให้พี่ฟ้าฟังว่าฉันไปขอที่พักพิงแล้วเขาบอกว่าไม่ให้ฉันพัก
ทุกคนมันไม่เยอะตอบไม่ตรงโจทย์เลยอะเป็นนางงามไม่ได้อะ
ไอ้ ฉันเหมือนมาเลฟิเซนต์ มันเคยดีเหนื่อยแล้ว
move on ไม่ได้
เคยดีเอ้ยฟ้าดูเหมือนเคยดี มันเป็นเช่นไหม ยังไม่จบแน่
ส่วนตูนน่ะ
เออเป็นไง
นิสัยอะก็คงเหมือนใครไม่ได้คงเป็น Cruella de Vil
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันรู้สึกว่าแต่ฉันไม่ใช่คนเหยียบหัวเพื่อนเพื่อจะไปเป้าหมายฉันไม่ใช่คนแบบนั้นฉันมีเพื่อนไว้
เออ
support ฉันแต่ว่าฉันไม่แค่รู้สึกว่าฉันอยากได้อะไรฉันต้องได้
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
หรือเราเคยชี้นกเป็นตู้เย็น
เคยเพราะฉันตามเขาดีไม่ได้เสียอะไรเนี่ย
ไม่แต่ทุกคนมันก็ต้องมีความร้ายในตัวป่ะ
มีทุกคนมันมีความร้ายตัวอยู่แล้วพูดจริงๆ
เอางี้คนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะพิมพ์มาว่าตัวเองเหมือนตัวละครตัวไหนที่เป็นตัวโกงในดิสนีย์
เออพิมพ์มาเลย
อย่างงี้ไหม
ไม่พิมพ์แค่ว่าเบื่อของความสวยนะอันนี้ก็มันอันนี้กันไว้ก่อนต้องพูดว่าเหมือนเพราะอะไรเอาแต่เหตุผลจริงๆหลังฉันรู้แล้วฉันเป็นตัวร้ายเรื่องอะไร
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยัง
จะเอากี่รอบ
ฉันเป็นตัวร้ายเรื่องแบบความแบบจืดชืดเพราะฉันไม่ได้รับความหวานมาเติมเต็ม
ตัวอะไรต้มจืดเหรอ
ตัวต้มจืดต้มอ่อมจืด
คือยังไงนะไม่เข้าใจ
คือฉันไม่มีความรักแล้วฉันขาดแคลนความหวานอะเข้าใจปะ
ฉันเข้าใจแล้วหล่อนต้องการตัวช่วย
เออมีอะไรมั่ง
ฉันหล่อนอยากหวานละมุน
ชายหวานละมุน
ละมุนตุ้น
ละมุนตุ้น
เราก็ต้องลองใช้อันนี้สิ Cathy Doll Perfume Lotion กลิ่น Sweet Dew
เฮ้ยมันต้องเพิ่มความหวานให้ฉันแน่เลยโลชั่นน้ำหอมหอมหวานหวานเสน่ห์ อะไรเนี่ยหอมนานดูดฉีดน้ำหอมบำรุงผิวชุ่มชื่นกระจ่างใส
ใช่ คือจะบอกว่าถ้าหล่อนได้ลองใช้อันนี้นะ ผู้ชายเข้าหาหล่อนรัวๆแน่ เพราะว่าหล่อนดูหวาน คือตอนนี้หล่อนเผ็ดอย่างเดียวไง
อืม
มันไม่กลมกล่อมมันหล่อนเผ็ดแล้วหล่อนก็จืด
ใช่
หล่อนก็เลยต้องมีความหวานบ้าง
อุ๊ย พี่ฟ้าตัดผมแล้วนะ
ทำไม
อยากจะเป็นผู้ชายมาเข้าหาฉันพี่ฟ้าขอร้องนะ
ได้
อะไรก็ได้อย่าเข้าหาหนู หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากหอมมาก อันนี้ก็เป็น Cathy Doll Perfume Lotion ตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่งวางขายใน Line Up ของ Cathy Doll เลย ใครที่กำลังตามหาครีมโลชั่นที่แบบว่าทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส แล้วก็ผิวของเราเนี่ยดูไม่แห้งกร้าน แล้วก็น้ำหอมติดทนแน่นตลอดทั้งวันนะคะ ตูนแนะนำตัวนี้เลย Cathy Doll Perfume Lotion ค่ะ กลิ่นที่เราใช้ไปเป็น Sweet Dew นะ ก็จะหวานหวานหอมๆหน่อย
หอมมาก
หอมมากใช่ไหมตาวันนี้เราของเราเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนแบบเราใส่แบบหน้ากากอย่างนี้เลยสีดำๆแต่เดี๋ยวเราจะติดเพชรกันแบบให้เวอร์อีกทีนึงมาเราทำตาติดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดเพชรกันพวกมึงต้องช่วยกูติดเพชรแล้วล่ะเพราะมันเยอะมาก
โอ๊ยฉันไม่เหมาะหรอกกับเพชรอะไรแพงๆอย่างนี้ตูน
คืออะไร
ฉันเหมาะกับอะไรแบบแกสซี่มารุอี้
พี่ฟ้าถ้าพี่ฟ้าอยากดูดีมีระดับ classy ดูสวยหรูเนี่ยพี่ฟ้าก็บอกหนู
อะไรหรอมีอะไรแนะนำ
นี่ Cathy Doll Perfume Lotion กลิ่น Red Rouge กลิ่นเนี้ยมันจะช่วยให้พี่ฟ้าดูหอมหรูดูแพงมากยิ่งขึ้น
อุ๊ยฉันก็จะได้ไม่แก่แล้วสิ
ไม่แก๊สเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีเรื่องของวิตามินอ e ที่ช่วยชะลอผิวของเราให้ดูเด็กอ่อนเยาว์เหมือนอายุ 16 กลิ่นหอมสวยหรูดูแพงกลิ่นหนูว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะกับพี่ฟ้า เพราะพี่ฟ้าดูโตดูทำงานแบบสาวแบบ ออฟฟิศไม่แก๊สไม่แก๊ส
เออ สาว working woman
working woman ที่ตกเย็นแล้วจะไปดินเนอร์บนเขาเรียกอะไรดาดฟ้า
หอมมากยีตูน
หอมมากคือตัวเนี้ยพี่ฟ้าไม่ต้องกลัวเลยว่าตั้งแต่เช้าเย็นๆพี่ฟ้าทำงานนะกลิ่นติดหอมทนตลอดทั้งวันแน่นอน
อือฮึ ฉันชอบฉันขอแล้วกัน
ฉันให้เลยเหมาะกับพี่ฟ้า สวยไหมคะคุณผู้ชมติดเพชรเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นแมสแบบนี้คือจะบอกว่ามันจะดูเป็น feel แบบกันอุ๊ยอีกหนึ่งอย่างที่ฉันแบบว่าชอบหนังเรื่องนี้มากจนฉันไปทำอะไรรู้ปะ ทำเล็บตามเป็นลาย Cruella de Vil แต่ว่าคือทำมาหลายอาทิตย์แล้วต่อไปขั้นตอนสุดท้ายทาลิปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันวันนี้จริงๆคือเขาทาปากเล็กแบบเป็น feel แบบ Red Queen อะ
เออช่วยแกะ
อุ้ยปากฉันเล็กมากเหมือนตามแบบเลยเดี๋ยวกลับมานะคะไปทำผมก่อน
อยู่สีอะไรอ่ะ
อะไรนะ
สีอะไร
ทำไม
อยู่สีอะไร
ฉันเป็น Cruella
จะได้ฟ้องครูว่าเอาเงินทำชุดเยอะเกิน
แต่ฝนตกละ ครูจัดการแจ้งเหรอ
ครูหลักทางแจ้ง
จบละเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตูจะถ่ายรูปกับขยะเราจำได้บ้างสมัยก่อนอ่ะฉันมีรูปที่นอนกับขยะ
เออสงกรานต์ตำนาน
คือจะบอกเอาจริงๆนะไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลย
เออ
รูปนั้นน่ะคือจะบอกว่าเป็นการ set up
เออ
คือตรงนั้นไม่มีขยะมาก่อนแล้วทุกคนนะก็หยิบขยะมาอีตูอยากได้รูปที่มันแบบว่า go viral สำหรับปีนี้แล้วฉันก็ลงไปนอนฟึบแล้วก็ถ่ายแล้วก็ลุกคือถามว่าเมาไหมเมาแต่ถามว่า
ไวรัล แต่ตั้งใจทำ
ฉันตั้งใจทำไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้นเลยคือแบบบางคนคิดว่าแบบเราเมาตายแล้วหลับตรงนั้นเว้ย
เออ นอนจริง เออ
แต่ตอนนี้เรากำลังเซตนี่คือขยะที่ถูกเซตมาคือบ้านเราไม่สกปรกนะบอกไว้ก่อน
ใช
เราไป่ซื้อขยะมาให้มันเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะ
อุ้ย
Cruella de Vil, Cruella de Vil. If she doesn't scare you, no evil thing will. To see her is to take a sudden chill. Cruella, Cruella de Vil.
ทำอะไรกันนะอ้าวถอดชุดแล้วเหรอ
ถอดสุดละค่ะ จะบอกว่าวันนี้คือพี่ฟ้าเคที่แล้วก็พี่เอิร์กเนี่ยตั้งใจทำลุคนี้มาก
ใช
เพราะว่าเราอยากดู
่
Cruella กันเนาะ
ใช
อยากมาก
่
อุ้ยแต่แบบ ฉันไม่ถ่ายกับขยะมาไง
แต่ชุดเหม็นมากตอนเนี้ย
หา
รีบถอดชุดก่อน
อ่ะถอด
ชุดเหม็นมาก
สุดเป็ด แต่ตัวฉันยังหอมอยู่นะ
เวอร์
เดี๋ยวลองดม
อุ๊ย
กลิ่นทะลุแมส
ไม้กลิ่นพี่ฟ้าก็ยังหอมสวยดูแพงเราก็ยังดูเป็นสาวหวานเลยส่วนฉันเป็นลูกคุณหนู
ก็ยังอยู่
แต่ชุดอะลูกขยะ
ก็ต้องขอบคุณคุณชุดจริงๆชุดสวยมากแต่เราทำให้มาเหี้ยขนาดนี้
เออ ใช่ คือได้ดีเพราะพื้นเขามาดีชุดอะ ไม่งั้นไม่ได้ขนาดนี้
จะจบยัง
จบแล้วนะ
ถ้าจะจบแล้วฉันก็จะบอกว่าโลชั่นที่เราใช้วันนี้นะหาซื้อได้ที่คามาช็อปแต่ถ้าเกิดตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้
เออ เออ
ซื้อได้ที่ออนไลน์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะราคา259 บาท
อุ้ย
ถูกไหม
ถูก
เอาจริงๆเพราะว่ามาในขนาด150มิลลิลิตรฟ้า
น่าสนใจ
กูสามารถขายของในตอนแก้ผ้าได้เหรอ
ได้
อยากไปตำเลยอ่ะ
เราขายหัวใจ
ต้องตามอยู่แล้วแม่เพราะเราเห็นหน้ากราฟคณาวุฒิแล้วเราก็ตามเวอร์
ไม่ก็ชื่นชอบ FC ครับอยู่แล้ว
อ่ะแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
เออขอ เออ
I will get my drink on tonight. I'ma get. If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe. Take it to the. Take it to the.